นี่ก็เป็นวันพระนะครับ ตื่นมาก็สวดมนต์ไหว้พระ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาสาธุเจ้าขอบูชาคุณพุทธพระธรรมพระสงฆ์ขอแม่ครูบาอาจารย์
เอาเดี๋ยวมาเดี๋ยว ไม่นอนค่ะไม่นอนอยู่ตรงนี้นะ
อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มายังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายะติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะทุติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ตาติยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงรักนาทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสารนัง
คัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิ สังฆังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิ
ปาณาติปา
ตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ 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 อามะภันเต
สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโส
ทะเย
อิติปิโส
ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโน
สุขโต
โลกวิ
ทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธ
ภะคะวาติ
สวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทางกาตาริปุริสายุคานิอาตปุริสปุคา
ลาเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกาสาติ ปะหุงสหัสสมภินิมิตสาวุธันตังคีเมขลังอุทิตโกรัส
สเส
นมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ มาราติเรกมปิยุจิตสาภราติงโคลัมปนาลวกมา
คาปทาตยา
คังคันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นาราหิริงขจวรา ตัง วากีจัก
กรรมสนีวสุธารุนันตั
ตังเมตตัมปุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ อุคีตคาธรรมติหาตสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาลวันตะอิทิปิสังคตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ กาตวานากาธมุตรังอีวาคาปินิยาจินจายตุตวชนัง จายกายมาเชสันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทะเกตุงวาทาพิโรปิธรรมนังอธิอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ
นันโทป
นันทภุจกังวิพุทังมหิติงปุเตนะเทระภุจเกนะธรรมาปยันโตอิตุปเทสวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ ทุกขาหติติพุทธเคนะสุทัตตาทังธัมมังวิสุทธิชุติเมติปกาพิธานัง
ญาณาค
เตนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ เอตาปิพุทธชยมังคลาอัตถคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทีหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตถวานิโมขังสุขังอติคเมยนโรสัมปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายาสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพปะโต
สัมโพ
โพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเจนะโหตุเตชยมังคา
ระ
ชยันโตโพธิยามูเรสกยานังนันทิวัฒโนเอวังกวังวิชโย
โหหิชยา
สุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสัพพพุทธา
นัง
อาคาปะโตปโมทติสุนัขขตังสุมังคารังสุปาภาตังสุโหติตัง สุขโนสุโมโตจะสุเยทังธรรมจาริสุปทักขินังกายกัมมัง
วาจากัมมัง
ปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานรพันตเต ปาทักขิเนภวันตุสัพพมังคลังวัคขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส
ที
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสทีภวันตุเต
อาหั
หังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อาหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์ อาหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร อาหังอัพยาปัจโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อาหังอนิโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปณิหารามิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
ข้า
พระเจ้าตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วมทำงานการทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้รับกุศลผลนี้เถิด พุทธเมตังจิตตังมะมะพุทธพุทธานุภาเวนะธัมมะเมตังจิตตังมะมะธัมมะธัมมานุภาเวนะสัง
ฆเม
ตังจิตตังมะมะสังฆสังฆานุภาเวนะพุทธเมตังจิตตังมะมะพุทธพุทธานุภาเวนะธัมมะเมตังจิตตังมะมะธัมมะธัมมานุภาเวนะสังฆเมตังจิตตังมะมะสังฆสังฆานุภาเวนะพุทธเมตังจิตตังมะมะพุทธพุทธานุภาเวนะธัมมะเมตัง
จิตตัง
มะมะธัมมะธัมมานุภาเวนะสังฆเมตังจิตตังมะมะสังฆสังฆานุภาเวนะ
พุทธ
เมตังจิตตังมะมะพุทธพุทธานุภาเวนะ
ธัมมะเม
ตังจิตตังมะมะธัมมะธัมมานุภาเวนะสังฆเมตังจิตตังมะมะสังฆสังฆานุภาเวนะโอมนะโมชีวกโกสีรสาหังการุณิโกสัพพสัตนังโอสตติปวันตังกปาโสสุริโยจันทังโภมรพัจโจปกาเสสิบันติโตสิเมธาโสอโรคาสัมปนะโหมิ สาธุ
จ้า เสร็จจ้า
สาธุ